การเข้าสู่โรคประจำถิ่นเนี่ยที่คุณอนุทินเนี่ยได้ประกาศเอาไว้ว่าประมาณวันที่ 1 กรกฎาคม
ค่ะ
จะประกาศให้โควิด -19 เข้าสู่โรคประจำถิ่น แต่ท่านตอนนี้ก็ยังกักกักอยู่เหมือนกัน
อืมอืมอืม
ก็จะต้องบอกว่ามันต้องดูสถานการณ์ก่อนนะ ว่าประเทศไทยเนี่ยพร้อมที่จะปรับโควิด -19 เข้าสู่โรคประจำถิ่นได้เมื่อไหร่ แต่ว่าก็ตั้งหมุดหมายเอาไว้ว่าน่าจะเป็นวันที่ 1 กรกฎาคมแล้วหลักเกณฑ์ที่จะเข้าสู่โรคประจำถิ่นมีอะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ
การที่จะทำให้โควิด -19 เข้าสู่โรคประจำถิ่นเนี่ยอันดับแรกเลยครับ เชื้อต้องลดความรุนแรงลงโอมิครอนลดความรุนแรงลงจากเดลต้าแล้ว
ใช่
อันนี้เป็นปัจจัยที่
ค่ะ
1
อ่า
ที่ผ่าน
ค่ะ
2ครับคือการวัดอัตราการเสียชีวิตที่ลดลงตามเกณฑ์ที่กำหนด อันนี้ต้องดูกราฟจากกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขบอกแล้วเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยกราฟน่าจะทิ่มหัวลง
อืม ใช่ คาดการณ์นะ
คาดการณ์ว่าน่าจะลง
อ่า
ตรงนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าจะเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่น
ค่ะ
อีกปัจจัยหนึ่งครับคือประชาชนมีภูมิคุ้มกันดีขึ้นจากการฉีดวัคซีน
ใช่ค่ะ
หรือมีภูมิดีขึ้นหลังจากการติดเชื้อมาก่อน พูดได้ง่ายตอนนี้ก็ระดมฉีดวัคซีน
อืม
ตรงนี้เองที่จะทำให้ปัจจัยตรงนี้เนี่ยสนับสนุนให้มันมีเป็นปัจจัยที่ทำให้สู่โรคประจำถิ่นได้ดียิ่งขึ้น สุดท้ายดูแลการจัดการสาธารณสุขที่ควบคุมและชะลอการระบาดได้ ตรงนี้ก็มีการตั้งโรงพยาบาลต่างๆ แล้วก็ถ้าเกิดมันมีปัญหาโควิด -19 ก็มีโรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลชุมชนอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ
ร้านยาเจอแจกจบ
อืม
ครอบคลุมกันอยู่แล้ว ก็คือการจัดการสาธารณสุขที่ควบคุมและชะลอการระบาดได้ 3 จุดนี้เองครับทำได้หมดปุ๊บเนี่ย คือโรคประจำถิ่น
อืม
ซึ่งตอนนี้ทำอยู่แล้ว
ใช่
และคาดว่า 1 กรกฎาคมน่าจะนำไปสู่การประกาศเป็นโรคประจำถิ่นได้นะครับ
อืม
คำถามอยู่ที่ว่าโรคประจำถิ่นตอนนี้มีโรคอะไรกันบ้าง ทราบหรือไม่ครับว่าโรคประจำถิ่นของเราเนี่ยคือโรคไข้เลือดออก
อืม
โรคไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
และโควิด -19 นี้ก็กำลังจะกลายเป็น หนึ่งในโรคนี้ด้วย
อืม
นะครับ จับตามองครับว่าการบริหารจัดการของกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะสามารถทำให้โควิด -19 กลายเป็นโรคประจำถิ่นได้หรือไม่ แต่ทบทวนจากปัจจัยที่บอกได้ไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว
ค่ะ
มีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นครับ